วันนี้นะคะแหม่มก็อยู่ที่สำนักงานที่ดินนครราชสีมานะคะ อยู่ที่ข้างๆศาลากลางนะคะ วันนี้แหม่มพาลูกค้านะคะทั้งสองท่านนะคะจริงๆลูกค้ามาก่อนแล้ว <laughs> มาโอนบ้านพร้อมที่ดินนะคะ150ตารางวานะคะ ซึ่งจะตั้งอยู่ที่ตำบลพะเนานะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ บ้านหลังนี้นะคะจะตั้งอยู่ที่บ้านหนองสายไพรหมู่ที่3นะคะเป็นบ้านสวนล้อมรั้วเรียบร้อยแล้วนะคะมีน้ำมีไฟฟ้าแล้วก็จะเป็น ทะเบียนบ้านนะคะบ้าน1ชั้น1ห้องนอน1ห้องครัวนะคะก็จะเป็นห้องครัวแบบ เปิดๆนะคะประมาณนี้เลยลูกค้าสามารถซื้อแล้วก็ไปทำเป็นบ้านสวนนะคะหรือว่าจะไปเรโนเวตปรับปรุงเพิ่มเติมได้เลยนะคะเพราะว่าเฉพาะที่ดินก็คุ้มมากๆแล้วนะคะเนื่องจากแปลงนี้นะคะน้ำไม่ท่วมนะคะแหม่มเคยไปถ่ายคลิปนะคะตอนที่ช่วงน้ำท่วมนะคะแต่ว่าหมายถึงที่อื่นท่วมนะคะแต่แปลงนี้ไม่ท่วมค่ะที่ดินถมเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะหากลูกค้าสนใจที่ดินสวยๆนะคะหรือว่าบ้านทำเลดีๆในโคราชหรือจังหวัดอื่นๆนะคะก็สามารถที่จะโทรสอบถามแหม่มได้ตลอดเวลานะคะที่เบอร์ 063-841-2188 นะคะหรือว่าจะ add LINE ID นะคะ 0638412188 นะคะติดตามเพจ Facebook ของเรานะคะชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะแล้วก็ช่อง YouTube นะคะชื่อช่องว่า NW Realestate78 นะคะสำหรับวันนี้คนก็ไม่เยอะนะคะเพราะว่าเรามาช่วงบ่ายสบายๆนะคะคุณผู้ชมสาขานครราชสีมานะคะรู้สึกว่ามาช่วงบ่ายนี้แบบเย็น เย็นๆสบายคนไม่เยอะนะคะแบบไม่คึกคักเท่ากับช่วงเช้านะคะอาจจะเป็นวันนี้เป็นวันพุธด้วยนะคะแต่ว่าถ้าวันจันทร์กับวันศุกร์เนี่ยคนจะเยอะมากๆเลยนะคะแต่สำหรับที่นี่แหม่มเคยมาหลายครั้งแล้วนะคะก็คือที่นี่เจ้าหน้าที่จะทำหมายถึงว่าจะมีเจ้าหน้าที่ค่อนข้างเยอะด้วยนะคะก็ทำงานแบบกระชับฉับไวประมาณนี้เลยค่ะหากลูกค้าสนใจที่ดินสวยๆนะคะก็สามารถโทรหาแหม่มได้ตลอดเวลานะคะที่เบอร์ค่ะ 063-841-2188 นะคะหรือว่าจะ add LINE ID ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ 063-841-2188 นะคะ ค่ะนี่เราก็อยู่ในบรรยากาศของ การทำงานนอกสถานที่นะคะวันนี้แหม่มมาโอนบ้านพร้อมที่ดินนะคะ คนไม่เยอะนะคะตอนนี้ลูกค้าก็รับเงินเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เซ็นเอกสารเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็จะรอโฉนดแค่นั้นเองนะคะ เนี่ยค่ะคิวน้อยวันนี้คนไม่เยอะนะคะ อาจจะเป็นช่วงบ่ายด้วยนะคะสำหรับที่ดินแล้วก็บ้านในโคราชมันก็ยังมีให้เลือกเป็นเจ้าของอีกหลายแปลงเลยนะคะมีราคาถูกๆแล้วก็ทำเลดีมากๆเลยนะคะ หากลูกค้าสนใจเข้าไปดูที่เพจของเราได้นะคะชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะแล้วก็ช่อง YouTube ชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวแหม่มขอตัวก่อนนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า ตอนนี้คือรอแค่โฉนดอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ก็ไปจ่ายค่าธรรมเนียมเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ขอเชิญหมายเลข 5016 ที่ช่องบริการ 8 ค่ะ
คุณเหลียงเอาน้องหมามาด้วยใช่ไหมคะเอา